มาพร้อมการแต่งกายด้วยชุดเมทัลลิกนะคะ สีเงิน ต้องการอยากจะสื่อว่าครอบครัวข่าวสามผลิตข่าวทุกชนิดแบบทันเหตุการณ์เทคโนโลยีล้ำยุคทันสมัย ผู้ประกาศสาวสวยคุณปูมินดา
คุณเอิ้นปานระพีคุณซีฉัตรประวีดรหมวยอริสราฮะคุณเก๋ขวัญชนก
คุณเก๋ขวัญชนกค่ะ โอ้โห และตามมาด้วย
คุณแชมป์พีรพลนะ
นี่
ดูทรงผมคุณแชมป์แล้วอยากจะรับเป็นน้องชายเหลือเกิน
<laughs> อย่าเลยค่ะสงสารน้องเขา แต่ละคนมาเปรี้ยวปรี๊ดจริงๆ
ดูความทันสมัยฮะเป็นขบวนแมนหอบเครื่องเล่นแนว extreme เป็นเครื่องสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคนะฮะเช่นเดียวกับการนำเสนอข่าวที่ต้องการพัฒนาตามเทคโนโลยีครับ
ตามมาด้วยขบวนของครอบครัวข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นจากรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงรายการแจ๋วรายการตู้บนอข่าวสามเรื่องเด่นเย็นนี้เที่ยงวันทันเหตุการณ์สามร้อยหกสิบองศาเอเชียคอนเน็ก
แต่บรรยากาศมองจากข้าง
หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีข่าวสกายรีพอร์ตมาหมดค่ะ
บรรยากาศ บรรยากาศมองจากข้างบนเหมือนทีมข่าวจะประท้วงขอขึ้นเงินเดือนนะฮะ
โอ้ย กล้าทำกันเหรอคะพวกคุณอ่ะ นอกนั้นยังมีหมดนะคะข่าวล่าสำนักโอ้คุณคุณจุ๋มบอยเด้งเก็บตกก็มานะคะข่าวสามมิติตระเวนข่าวเช้าวันใหม่เกษตรฮอตนิวโต๊ะข่าวบันเทิง ครบถ้วนรวมทั้งผู้สื่อข่าวภาคสนามก็มา แล้ววันนี้ใครรายงานข่าวคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้ย คุณคะเมื่อกี้คุณเห็นเหมือนดิฉันไหมคะว่าลูกบอลผ่านหน้าเราไปเวฟเดียวเลยค่ะ
ฮะ
คุณแชมป์เขาโกรธเกลียดอะไรเราหรือเปล่าคะ
โอ้โห เตะบอลแจกนะฮะแล้วลูกบอลเนี่ยผ่านตรงโต๊ะผู้บรรยายไปนิดเดียวเองฮะ โอ้โห
โอ้โห
ยังไงช่วยให้สัญญาณกันนิดหนึ่ง
โอ้ยละกิ๊บ
อ่าอีกลูกนะอีกลูกแล้วนะฮะเตรียมรับลูกบอลจากคุณแชมป์ไม่ดี
เกือบหงายเงือบเลยเรา เอาเซ
ขอให้ไปแต่ลูกบอลรองเท้าอย่าปลิวตามนะฮะ
อ่า สีส้มได้ไปแล้วนะคะ
จริงอย่างที่คุณพัชรศรีว่าแล้วใครจะรายงานข่าวแล้วเนี่ย
เออ ไม่รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ต้องรายงานกันที่นี่นะ อย่านิ่งเฉยครอบครัวข่าวอย่านิ่งเฉยดูคุณจุ๋มปอยเด้งเป็นตัวอย่าง นางเต้นได้ทุกสถานการณ์ เอาเซ เอ
ไม่น่าเชื่อว่าทีมข่าวช่องสามของเรานี่ถึงเวลารื่นเริงพวกเธอจะแป้นแล่นกันได้ขนาดนี้
อ ใช่ค่ะเพราะผ่านประลัมพิธีหน้า ด้านหน้าแน่นอนนะคะเจ้านายนั่งอยู่กรุณาคึกคักกันด้วยค่ะ นะคะโอ้โห